ครับ พอเราได้ก้อนมือแบบนี้ครับ แกะกระดาษออกเลยครับ เราทุบแล้วมันอยู่ร่องของมันอยู่แล้วนะครับ ก้อนมือ เราก็สิมาใส่กาบกล้วยครับ กาบกล้วย เป็นตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง ที่สิช่วยให้ป้องกันบ่ให้บั้งไฟมันหลู กันความร้อน ทีแรกพันอันนี้ไปสองอันครับ หนาโพด แล้วก็แผ่นมันบ่ใหญ่ เอาออกใหม่ครับ ใส่แผ่นเดียวครับ บ่ต้องหลายครับ กระดาษปูนก็หนาพอแฮงแล้ว วัด เอายาวกว่านี้เลยก็ได้ครับ ว่าแต่เห็นเหล็กโผล่นิดนึง ยามเคี่ยนมันสิงง หลง ถ้ารู้สึกว่าบาง รู้สึกว่าบางก็ใส่มันสองชั้นไปเลย พันอันนี้เข้าไปก่อน รู้สึกว่าบาง สองชั้นก็บ่เป็นปัญหา บ่เสียหาย อ้วนแหน่ก็ ยามรีดมันก็ลงคือเก่า ใช่ละ ยางหน่อย ครับ ตุ่มครับ ครับ อยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ หัวท้ายเว้นไว้ครับ มีความห่าง โอเค